จะไปโรงเรียนแล้วเหรอ ไม่ไปได้ไหม แล้วไอจะอยู่ยังไง
ไป
เอ๊ะวันนี้เป็นไงบ้างคะไปโรงเรียน
กลับมาแล้วเหรอคะคุณครูสอนอะไรคะ
A B C
อ๋อเหรอคะท่องยังไงนะ A B C สองขวบท่องได้ปะ A
B C D F G M P O P
คอนเทนต์การซ้อมไปโรงเรียนก็มาค่ะสำหรับน้องเกลแอบิเกลหรือว่าเจ๊เกลของพี่ๆค่ะทุกคนค่ะน่ารักสุดๆไปเลยนะคะกับการอัปเดตจากไอเพื่อนเกลค่ะ สิงหาคมนี้น้องเกลของเราก็ต้องไปโรงเรียนแล้วล่ะค่ะคิดว่าพี่ๆหลายคนน่าจะเหงานะคะโดยเฉพาะพี่ๆทีมงานซัมเซฟนั่นเองค่ะงานนี้ก็เล่นเอาไออยู่ไม่เป็นไรล่ะค่ะต้องขอร้องน้องเกลของเราไม่ไปได้ไหมมาดูคำตอบของน้องเกลกันค่ะน้องเกลตอบว่ายังไงและมีการแก้ปัญหาให้ไอซ์ด้วยนะว่าถ้าคิดถึงเกลต้องทำยังไง
<laughs> กลับมาหาเหรอ ให้นั่งรอเหรอ แล้วเรียนกี่ชั่วโมง
ไปเรียนต่อก่อนนะ
ไม่เอาซ้อมเหรอ ไม่เอาซ้อมเหรอ
กระเป๋าอยู่ไหน
อ่ะเดี๋ยวซ้อมร้องไห้ก่อน
เกลโรงเรียนเลิกแล้วเร็วๆ เอ๊ะวันนี้เป็นไงบ้างคะไปโรงเรียน
กลับมาแล้วเหรอคะคุณครูสอนอะไรคะ
A B C
อ๋อเหรอคะท่องยังไงนะ A B C สองขวบท่องได้ปะ A
B C D F G M P O P
จะไปโรงเรียนแล้วเหรอ ไม่ไปได้ไหม แล้วไอจะอยู่ยังไง
ไป
แล้วไอจะอยู่ยังไงเนี่ย
บอกให้ไปบอก
<laughs>
ได้อยู่
ให้ไอ้ไปรออยู่ตรงไหนนะ
เกลไอจะอยู่ไง
ที่ร้านกาแฟ
ว้าย อ๋อตรงโรงเรียนมีร้านกาแฟเหรอ แล้วแล้วยังไงเราไอจะได้เจอเกลตอนไหน
เดี๋ยวก็จะวิ่งเข้าไปแล้วก็เรียนเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะกลับ
<laughs> กลับมาหาเหรอ ให้นั่งรอเหรอ แล้วเรียนกี่ชั่วโมง
ไปเรียนต่อก่อนนะ
ไม่เอาซ้อมเหรอ ไม่เอาซ้อมเหรอ
กระเป๋าอยู่ไหน